สวัสดีครับ มาพบกับการจำลองนะครับเจ้าแม่บัวเรียวนะครับเรือโบราณของจังหวัดน่านนะครับซึ่งเดิมทีนะครับเรือเจ้าแม่บัวเรียวนะครับก็คือสามสิบฝีพายนะครับแต่เจ้าของต้องการให้เป็นห้าสิบห้าฝีพายนะครับเราก็ไม่มีการไม่มีปัญหานะครับเราก็พร้อมที่จำลองนะครับสำหรับการจำลองเจ้าแม่บัวเรียวนะครับเรือโบราณของจังหวัดน่านนะครับรูปเรือนะครับก็จะเป็นแนวโบราณเลยนะครับผมก็จะจะพยายามจำลองให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับสำหรับการจำลองเจ้าแม่บัวเร็วนะครับผมก็จะมีนะครับการฟิกจุดนะครับแต่ละจุดทุกสิบเซนนะครับแล้วก็จะมีการวาดรูปเรือนะครับให้ออกมาให้ไม่มาตรฐานของเจ้าแม่บัวเร็วนะครับเป็นแนวโบราณนะครับแล้วก็จะมีการทำเส้นจุดกึ่งกลางไว้นะครับเพื่อให้เรือออกมาสมดุลให้มากที่สุดนะครับสำหรับเรือเจ้าแม่บัวเร็วนะครับเป็นเรือโบราณนะครับที่ตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับกล่าวถึงเจ้าแม่บัวเรียวนี้นะครับใครก็รู้จักนะครับสำหรับการทำเรือนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางผมจะทำทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยนะครับ เพื่อให้มีจุดศูนย์กลางนะครับในการปัดนะครับเพื่อให้เรือออกมาสมดุลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับเรือเจ้าแม่บัวเรียวนี้นะครับไม้ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นไม้สัก ทองทั้งนั้นนะครับสำหรับตัวเรือนะครับสำหรับค่ายผมเนี่ยนะครับเรือห้าสิบห้าฝีพายของผมนะครับก็จะมีความยาวเฉพาะตัวเรือนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับผมแล้วเตรียมพบกับขั้นตอนต่อไปในการจำลองเรือเจ้าแม่บัวเรียวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ